เบื้องต้น ของคนที่ปรารถนาพระนิพพานจริงๆแล้ว ต้องตัดตายเป็นเด้ ต้องบ่ห่วงความตายต้องบ่ย้านตายเด้ เบื้องต้นมันก็คักแล้วเด้ นี่แหละจึงบอกว่าคนภาวนา ก็ยังห่วงตายห่วงความตายอยู่ จะไปหวังว่ามันสิถึงพระนิพพาน เพราะว่ามันเป็นธรรมขั้นต้นเป็นสิ่งที่ต้องละ ละขั้นต้นรู้ขั้นต้น เห็นตามความเป็นจริง ขั้นต้นเลย สักกายทิฏฐิ แปลว่าบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายว่าเป็นของตน เออนี่ต่างหากแล้วก็ทำความเข้าใจรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริง วิปัสสนาญาณิ ลงใจความพิจารณาเนี่ยความพิจารณาลงความเห็นในตนเองได้ รู้แจ้งตามความจริงว่าตัวเองนี่ ยังมีความรู้สึกย้านตายอยู่บ่หรือบ่ย้านตายเด้ ยังห่วงความตายอยู่ คือมันต้องลงใจ ลงแบบ บ่มีความรู้สึกอีกแล้วแน่ว่า ความตายนี่เป็นของเที่ยงแท้แน่นอน เป็นของป้องกันบ่ได้ เป็นของที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับตามความเป็นจริงนี่ได้วิปัสสนา นี่แหละจึงบอกว่าคนภาวนา ยังมาห่วงตายยังมาย้านตายอยู่ เบื้องต้นก็บ่ได้ ถ้าบ่ได้เบื้องต้นมันจั่งใดสิได้ได้ระหว่างท่ามกลางและสูงสุดคือพระนิพพานได้ นี่จึงว่าเน้น ต้องเบิ่งความรู้สึกของเจ้าของจริงๆเห็นตามความเป็นจริงนี่คือเห็นความรู้สึกเจ้าของจริงๆยังห่วงตายอยู่บ่ยังย้านตายอยู่บ่เกิดนั่นเกิดนี่ขึ้น ยังกังวลเรื่องคนสิมาฆ่าผีสิมาหักคอเสือสิกินช้างสิเหยียบ นี่บ่นี่บ่ภาวนา มันบ่ได้เห็นภาวะแท้ๆของเจ้าของเองเลย ภาวนานี่ทำให้รู้แจ้งตามความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกตัวเองจึงเรียกว่าภาวนา ภาวะนี่ภพคือความรู้สึกยังห่วงตายอยู่ภพ จิตใจคำว่านาหมายถึงจิตนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลาย นะ จังว่านักภาวนายังมาห่วง ห่วงตายย้านตาย แต่เบื้องต้นบ่ได้สิไปหวังผลเบื้องสูงได้จั่งใด เออหวังก็ได้แต่คิด เข้าใจบ่ คิดซื่อๆเด้คิดคือเกิด นั่นแหละ คิดเอาคิดเอาคิดเอาบ่มีทางใดดอก นั่นแหละจึงบอกว่า จงพิจารณาให้มัน รู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงแล้วก็ยอมรับตามความจริงยอมรับจนมันเบิด ความรู้สึกว่าความตายนี่แน่นอน บ่มีผู้ใดป้องกันความตายได้ เป็นสิ่งที่ เราต้องยอมรับ แม่นบ่ยอมรับมันก็ต้องตายอยู่แล้วแต่ว่านี่เรายอมรับก่อนมันสิตาย ยอมรับบ่มีความเคลือบแคลงสงสัย อิหยังเลยนี่แหละ ต่างหาก เออ เออ ส่วนสมถะ สมถะภาวนานี่ก็คือ เอ่อทำจิตให้เป็นหนึ่งตั้งมั่นในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งให้เกิดขึ้น ในตน เกิดขึ้นในกายเฮาเองนี่แหละ เออคือบอกว่าหาเครื่องอยู่ ตถาคตวิหารคือหยัง อานาปานสติ นี่แหละเครื่องอยู่ของพระพุทธเจ้าเฮา เออตถาคตวิหาร ย่อมอยู่ด้วยอานาปานสตินี้ อริย วิหารอานาปานสตินี้ จากว่าทั้งตถาคตวิหาร ทั้งอริยวิหารอยู่ด้วยอานาปานสติเด้อ นี่ ถ้าเวลามันออก จากลมหายใจหรือ ออกจากคำว่าความรู้สึก มันจะออกมาคิดเด้อ ถ้าคิดบัดนี้วิตก คือเรื่องใด วิตกวิจารปีติสุขเอกัคตาบัดนี้จะเอาวิปัสสนา ขึ้นก่อนบัดนี้ ก็คือการคิดนึกถึงความตายนี่แหละ นึกถึงเป็นอารมณ์เดียวให้ต่อเนื่อง นึกถึงเป็นอารมณ์เดียว เออ จิตมันมีกำลังแล้วมันสิตั้งมั่นมันสิแน่ๆวิตกคือการนึกคิดพิจารณา เรื่องความตายหนีบ่พ้นแน่นอนต้องยอมรับกับมันคิดไปคิดไป เออคิดหา ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วสิบ่ดับ บ่สูญสลายบ่ตาย มีอยู่บ่คิดไปคิดไปเรื่อย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเออ อันนี้มันมีอายุสั้นตายเร็ว อันนี้มันมีอายุยืนตาย ระหว่างปานกลางอันนี้ยืนแท้ตายช้า เออ เฮาเอง พวกยุง เออพวกไห้พวกอิหยังต่างๆมีอายุสั้นเออมันก็ยังตายเร็ว พวกเฮาอยู่ในปานกลางก็ตายคือเก่า เออเอาฮอดถึงที่สุดว่าแม้โลกนี้เกิดขึ้นแล้วโลกนี้ก็ต้องแตกดับสลายตายเหมือนกัน ลงแน่ เนียนใจ จนเกิดอาการปิติเกิดขึ้นนั่นแหละวิตก โดยวิปัสสนาก่อนหรือพิจารณานั่นเองวิจารประคองให้ต่อเนื่องเฉพาะเรื่องเดียว ปิติเกิดเมื่อปิติเกิดขึ้นปุ๊บเข้ามาเก้าอีก ทำสลับกันเด้อ เออถ้ามันคิดต้องคิดไปเรื่องพิจารณาเรื่องกายนี่แหละเรื่องตายนี่แหละ คือหลายๆองค์ที่เพิ่นอยู่เพิ่นพิจารณาเรื่อง อาการสามสิบสองแห่งกาย พิจารณาลงให้มันเป็นธาตุทั้งสี่พิจารณาลงที่ไตรลักษณ์เบิดเลย รวมลงที่ สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ บ่เที่ยงแท้บ่แน่นอน กายเฮาตะกี้เป็นเด็กน้อยอาศัยขนมกุมารตลอดทั้งน้ำนมเป็น เครื่องเลี้ยงร่างกายอาศัยลมหายใจอาศัยเครื่องนุ่งห่มสุดท้ายแล้วมันก็หมุนไปหาความ จีรังบ่ได้แต่เฮาเข้าไปยึดในสิ่งนี้สิ่งนี้แล้ว เออความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นเพราะว่ายึดกายนี่เองเนี่ย เออเห็นรูปก็บ่เที่ยงแท้แน่นอนบ่หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ ความรู้สึกทั้งหลายคือเวทนาบ่ว่านอกบ่ว่าในก็บ่จีรังยั่งยืน สังขารคือความคิดปรุงแต่งนึกคิดไปเรื่อย จับจุดอันเป็นหนึ่งเที่ยงแท้ในความคิดก็บ่มีอีก อ่าวิญญาณการรับรู้แห่งความรู้สึกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาววิญญาณกายเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวปวด ต่างๆส่วนวิญญาณใจมันถึงความรู้สึกเดี๋ยวก็พอใจมั่งไม่พอใจมั่งโอ้ทุกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเรานี่ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังอนัตตาทั้งนั้นทั้งนั้นนี่หว่าเนี่ย มันจะลงไปคิดไปคิดไปที่เอิ้นว่าเอ่อคำว่าวิตก แต่ว่าในด้านเอาวิปัสสนาขึ้นก่อนหรือการเอาพิจารณาขึ้นก่อน วิจารณ์ไปเรื่อย ประคองในในความเดียว ในสิ่งที่พิจารณาในสิ่งอันเดียวไปเรื่อยอย่างกายนี่แหละพิจารณาไปพิจารณาไป บัดมันบัดมันบัดมันลงหมายถึงจิตมันยอมรับเองวื้อ ขึ้นปลื้มขึ้นเลยแบบนี้ อาการปิติบางอย่างเกิดวูว่าขึ้นมาจังซี่ นั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ สำหรับผู้เพิ่นพิจารณากายมากๆ แต่ที่เราแยกเยอะมาจากน้อย ผู้เพิ่นพิจารณาเรื่องกายมากๆส่วนมากกระดูกเป็นพระธาตุเลือดมันนั่นแหละ เออบ่เลือดเลือดบ่ว่าเอ็นบ่ว่าแล้วแต่มันสิเป็นดอก <coughs> เป็นผม เออเป็นเล็บเป็นหยังก็แล้วแต่ และนี่คือเป็นวิหารธรรมของตนเอง ของบุคคลผู้เช่นนั้นผู้เช่นนั้นคือผู้เช่นที่พิจารณาเรื่องเกี่ยวกับร่างกาย เรียกว่าอสุภกรรมฐานภาวนาพวกนี้ เออคือพวกนี้สิพิจารณาพิจารณาแล้วก็เข้าสู่ความสงบเข้าสู่ความสงบแล้วออกพิจารณาพิจารณาเข้าสู่ความสงบสลับไปสลับมานั่นเป็นวิหารธรรมของเพิ่น นั่นแหละนั่นเป็นวิหารธรรมของแต่ละองค์ เป็นความชินชำนาญของไผของมัน แต่ว่าของเฮา แนะให้ เหมาะสมกับชีวิตของเองเพราะบ่บ่เด็ดเดี่ยวพอ บ่เด็ดเดี่ยวพอพอสิถิ่มสิป๋าลูกป๋าเมียป๋าผัวเข้าใจว่า เออมันบ่ได้ป๋าตอนเป็นมันก็ต้องป๋าตอนตายก็ต้องเลิกกันตอนตายอยู่แล้ว เออสิมาง้อมาแงะมาแง้นหยังพ่ายแพ้เบิดนั่นแหละไผ ที่ที่บ่เด็ดเดี่ยวบ่เด็ดขาดพอในการที่เข้ามาฝึกหัดภาวนา ไม่เลิกกันเป็นตอนเป็นๆนี่ก็ต้องเลิกตอนตายอยู่แล้ว เนี่ย เฮ็ดจังได๋มันก็ต้องเลิกอยู่แล้วล่ะ นี่แหละที่เขาว่าหลวงพ่อสอน คนป๋ากันบ่ป๋ามึงสิไปนิพพานได้บ่ มึงบ่ป๋าตอนเป็นมึงก็ต้องป๋ากันตอนตายเลิกกันตอนตายเหมือนเดิมตัว นี่ไหม ความจริง มีดอก อยู่นำกันเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียอยู่สิไปนิพพานน่ะมึงเว้าเอา จากว่า นี่แหละพิจารณาให้มันความจริงโลดว่าซั่นเพิ่นสิว่าต้องต้องไปคนเดียวมั่งต้องเด็ดเดี่ยวที่สุดมั่ง ต้องบ่มีญาติพี่น้อง ต้องบ่มีหยังเลย ว่าซั่นสิว่าให้มันถึงที่สุดแห่งความว่างได้บ่แต่มันไม่อยู่มันสิไปได้จังได เออผู้ใดมีสิ่งใดก็ไปเกิดกับสิ่งที่มีผู้ใดบ่มีหยังเลยก็บ่มีแนวเกิด นั่นแหละว่าให้ทุกคนนำไปพิจารณาลองเบิ่ง เครื่องอยู่ของพระตถาคตเจ้าเฮาก็คือ อานาปานสติ ลมหายใจเข้าออก พระอริยะเจ้าทุกพระองค์ลมหายใจเข้าออก เนี่ยมันอยู่นี่นึงเด้บัดนี้ เป็นหยังคือว่าเน้นแต่ลม เออลมเป็นเบื้องต้นฐานแห่งผู้รู้ คนที่รู้บ่มีฐานบ่มีเครื่องอยู่ มันบ่มั่นคงเลยต้องเอาลมเป็นที่หนึ่ง อันที่สองปิติเกิดแน่อยู่กับลมอยู่กับปิตินั่นแหละ อยู่แค่นั้นนั่นแหละเป็นวิหารธรรม ทรงฌานเจริญฌานด้วยอานาปานสติ เออพวกเฮาทองอยู่ตัววิตกวิจารณังอุปสมาอาจตังสัมปสัทนังนั่นน่ะ เออเป็นผู้มีวิตกเป็นผู้มีวิจารเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าออกสั้นยาวก็รู้ เออแล้วปีติก็เกิดขึ้นนี่บางองค์บางพวกก็อยู่ในปฐมฌานบางองค์บางหมู่ ก็อยู่ในทุติยฌานนี่ปีติยาวิคากาเนี่ยปีติยานี่เมื่อปีติเกิดขึ้นแล้วราคะจงสิ้นไปเลยจากวันนี้ เออ ว่าแต่ว่าไปซับละนิวรณ์ห้า การแปล ความกังวลใดๆไม่ได้เกิดขึ้น บ่มีความกังวลของเกี่ยว บ่ได้ของเกี่ยวกับลูกกับหลานกับผัวกับเมียบ่ได้ของเกี่ยวกับไผ เออ นิวรณ์ก็คือความกังวลนั่นแหละ กังวลเรื่องนั้นกังวลเรื่องนี้ ว่าว่าสิเป็นเรื่องตายว่าสิเป็นเรื่องผัวเรื่องเมีย เออ นั่นแหละ ถ้าเฮาเข้ามาอยู่ในลมหายใจอาการปีติเกิดได้บ่มีหยังจักอย่างหนี้ก็เบิด หนี้สินก็เบิดผัวก็บ่มีเมียก็บ่มี รถก็บ่มีเงินทองก็บ่มีแต่ว่ามันบ่มี นั่นแหละเฮ็ดจิตตั้งมั่นให้เป็นหนึ่งให้มันได้ สมาธิก็แปลว่าจิตตั้งมั่น เน้นย้ำลงไปอีกตั้งมั่นในลมนี่แหละ ปัจจุบันกับปัจจุบันคือกับลมหายใจนี่แหละจึงเรียกว่าปัจจุบันได้บ่ซั่นมันก็คิด คนคิดนี่คิดถึงอดีตเบิด คิดถึงเรื่องเก่าๆเออหมู่เก่าๆเมียเก่าๆผัวเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆเห็นว่า เออปู่กับปู่เก่าๆย่ากับย่าเก่าๆนั่นแหละ เออนั่นแหละคิดถึงอดีตว่าล่ะ เมื่อไรที่เรากังวลนี่ ถึงเรื่องอนาคตของตนเราย่อมไม่หลุดพ้นจากอดีตนั้นด้วยนี่จักว่า มันจะไปหลุดพ้นจากอดีตจังไดก็ว่ามันเอาอดีตนี่คิดไปหาอนาคต เออถ้าอยากรู้ปัจจุบันคือลมหายใจ ปัจจุบันคือลมหายใจ สติก็คือลมหายใจ นี่แหละถึงว่าเอาตัวนี้เน้นย้ำไว้ซะก่อน นอกนั้นสภาวะปรากฏการณ์จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง น้อมกลับมาลมหายใจเหมือนเดิม มีถ้าเฮาว่างเฮาตัดของภายนอกออกไปได้แล้ว ของภายในคือสภาวะแค่ปรากฏการณ์ เออสิ่งหนึ่งเสียงเกิดขึ้น บ่คิดนำเสียงรูปภาพต่างๆปรากฏการณ์เกิดขึ้นเห็นผีเห็นเปรตเทวดาหรือว่ากลิ่นเหม็นกลิ่นเน่ากลิ่นหอมกลิ่นเสียงสวดมนต์ บ่คิดบ่นึก มันจะเอาอีหยังมามีความรู้สึกเกิดขึ้นได้ในความพอใจและบ่พอใจ จึงว่าสติก็คือลมหายใจเข้าออกสมาธิก็คือลมหายใจเข้าออก เห็นบ่ นั่นแหละทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัจจุบันก็คือลมหายใจเข้าออกว่าท่านผู้เจ้าอยู่บ่รู้จักปัจจุบัน เออ แต่มันเมียนแน่นิ่งแล้วปัจจุบันฮอดบ่มีธรรมดาบ่ อืมเว้าสมมุติซื่อๆเด้ บ่มีอดีตบ่มีอนาคตแม้กระทั่งปัจจุบันพุ้นน่ะ มันบ่มีว่าง ว่างปราศจากความคิดนึกทั้งๆที่มีอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ แต่ความรู้สึกเกิดขึ้นไม่ได้ พอใจกับไม่พอใจดับ เห็นไหมส่งไว้เฮ็ดไว้ แล้วจังว่าบ่ต้องมีเหตุผลหยังมาก ตถาคตวิหารเพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นอยู่กับลมหายใจ อริยวิหารกับ พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมอยู่ในลมหายใจแน่ มันรวมยอดไว้เด้บ่เว้าแยกย่อยไปอีกซื่อๆเอายอดมาให้ฟังมาให้เบิ่งว่า เดี๋ยวผู้ใดเฮ็ดได้ผู้นั้นก็ถึงผู้นั้นก็เข้าใจรู้ซึ้งได้ อย่าพ่ายแพ้แก่ความคิดตัวเองอย่าพ่ายแพ้อย่าพ่ายแพ้แก่ความเห็นตัวเองที่ตัวเองสรุปได้แล้วกระทำตามความเห็นของตน นั่นแหละแพ้เรียกว่า แพ้แก่กิเลสตัณหา กิเลสพันหาตัณหาร้อยแปดพุ่นเด้อ ดับได้ด้วยลมหายใจมึงสิหลายปานใดเดี๋ยวนี้ จักว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั่นแหละ บางเดียวหน่อยๆมินๆความมืดทั้งจักรวาลนี่ มีแสงสว่างเพียงแค่จุดประกายแค่ปลายเข็มก็นั่นแหละมองเดียวคือลมหายใจนั่นแหละ มึงสิยากปานใดก็สร้างที่เว้ามาทั้งเบิด ลมหายใจ อะไรนะ ลมหายใจแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการเกิดเบิ่ง คิดเบิ่งเอาโลด เออเฮาเน้นย้ำให้ตลอดตลอดเลย เออความเกิดเป็นปัญหาความเกิดขึ้นมาเป็นปัญหาในการหาอยู่หากินแบบนั้นแบบนี้ เออเกิดมาแล้วต้องมีนั่นมีนี่สารพัดแต่มีเหตุผลเนาะ เออแต่ว่าผู้ใดสิดับความเกิดได้ลมหายใจ เห็นไหมบาดสิมาเอาไหม เออเจ้าสิผ่านพาโลกมาเท่าใดจะเกิดมาเท่าใดร้อยหลาย ล้านล้านอสงไขยจนนับบ่ได้ก็สร้างบัดเจ้าจากเศร้าเกิดนี่เจ้าอยู่ในลมหายใจนี่ ง่ายบ่ เออพุทธเจ้าเอามาให้เฮา ฝึกนี่ง่ายๆโตเพิ่นเองลองผิดลองถูก ลองผิดนั่นล่ะตั้งหกปีนั่นมาถูกทีเดียวแค่ลมหายใจนี่นึงได้ล่ะ นั่นแล้วมันทดลองมาให้พวกเฮารู้จักเบิดล่ะ อภิญญาห้าสมาบัติแปดเหาะเหินหายตัวเดินดินอากาศหยังเฮ็ดได้เบิดแต่ว่ายังบ่ทันได้พ้น บาดมองสิพ้นลมหายใจนี่ นั่นแหละ อริยวิหารก็คือลมหายใจตถาคตวิหารก็คือลมหายใจผู้ใดอยากทุกข์ดับทุกข์ได้ทั้งเบิดโดยประการทั้งปวงก็ลมหายใจเฮาเอง อะไรทั้งว่าให้ทุกคนมั่นใจนี่นี่แหละเฮ็ดไปเถอะเดี๋ยวก็เป็นเองดอก อืม เพราะว่าตัวเองเฮ็ดนั่นแหละมันจังเป็น ผู้อื่นเฮ็ดเขาก็บ่ได้มาเป็นให้เฮาเด้ ตัวเฮาเองเฮ็ดเองเด้เฮาจังเป็นเฮาจังรู้ได้ด้วยตัวเฮาเอง แหละพอ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตานังโลปะปะปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณีโชติระโส ยะ ถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท